สวัสดีค่ะ
คุณหมอหลายคนพอเห็นเหตุการณ์ที่หาดใหญ่แล้วนึกไปถึงสึนามิคุณหมอเคยผ่านประสบการณ์นั้นมา
ค่ะ
พอมามองเหตุการณ์ที่หาดใหญ่วันนี้มันมีความเหมือนความต่างหรืออะไรที่ยังต้องถอดบทเรียนกันครับคุณหมอ
มีความเหมือนคือความไม่พร้อม หรือเชิงของปัญหาต่างๆที่หลายๆอย่าง แต่ความต่างเนี่ยที่เห็นนะคะก็คือโดยเรื่องศพ ถ้าเรื่องศพเนี่ยมันดีขึ้นเยอะเลย เพราะว่ามันมีหมอนิติเวชเพิ่มขึ้น อันนี้เอาคร่าวๆนะคะ แต่ว่าสิ่งที่เราเห็นว่าเหมือนเดิมเลยก็คือว่า ทันทีที่เกิดเหตุ รัฐมาไม่ทัน ไม่ทันสักหน่วยหนึ่ง ในขณะที่ อาสาสมัครมาทั้งคนทั้งเครื่องมืออุปกรณ์พร้อม ที่สำคัญคือมันไม่เหมือนอยู่อย่างหนึ่งก็คือว่า รัฐยังตามมาทันในวันที่สองสามไอ้นี่มันเห็นอาสาสมัครจนยันวันที่ห้าวันที่หกเงี้ย มันก็เลยทำให้รู้สึกได้ว่าเอสึนามิผ่านไปยี่สิบปี เราเราไม่มีระบบรองรับการเผชิญสถานการณ์วิกฤตหรือนี่นี่คือสิ่งที่มองอยู่ค่ะ
ครับแต่จริงๆสึนามิเนี่ยมันเป็นสิ่งที่สังคมไทยแทบจะไม่เคยรู้จักเลยนะก่อนหน้านั้นแต่เรื่องฝนตกน้ำท่วมหาดใหญ่เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มันน่าจะมีข้อมูลมี Data มีการพยากรณ์มีคำเตือนที่มีระบบที่ค่อนข้างชัดเจนแล้วถูกไหมครับคุณหมอถ้าเทียบกันนะองค์ความรู้ที่เรามี
ใช่ค่ะแต่ว่า สึนามิกับเรื่องฝนตกเนี่ยนะฝนตกซับซ้อนกว่าเยอะนะ เพราะบังเอิญได้มีโอกาสที่เขาเรียกศึกษาสองส่วนส่วนแรกเนี่ยก็คือ ดูเรื่องการเผชิญสถานการณ์วิกฤตแต่ที่สองเนี่ยไปกับหลักสูตรมหานครเนี่ยทำให้เราได้เรียนรู้เรื่องสถานการณ์ธรรมชาติไม่ว่าจะแผ่นดินไหวหรือน้ำน้ำนี่ยุ่งนะคะ คือน้ำเนี่ยมันยุ่งเพราะว่า สิ่งที่ประชาชนจะฟังแล้วรู้เรื่องอ่ะ มันไม่ใช่คลื่นมานะ
อืม
ประชาชนฟังไม่รู้เรื่อง บางที่เนี่ยฝนตกร้อยมิลลิเมตรไม่เป็นอะไรเพราะท่อระบายน้ำเขารับได้สองร้อย แต่ถ้าฝนตกหกสิบมิลลิเมตรกับบ้านที่ท่อระบายน้ำหกสิบมิลลิเมตรสิ่งเหล่านี้ประชาชนไม่รู้เพราะนั้นความยาก ความยากอันที่สองก็คือว่าสภาวะโลกร้อน ขอขอบอกเลยว่าฟัง นักวิชาการพูดว่าแม่น้ำอยู่บนฟ้านี่ก็ยังงงอยู่จนบัดนี้เลยค่ะ เอ๊ะมันแม่น้ำอยู่บนฟ้ามันเกิดจากอะไรเกิดขึ้นเมื่อไหร่และเมื่อไหร่แม่น้ำสายหนึ่งของนี้มันจะเทลงมา มันไม่รู้เรื่องเพราะนั้นความไม่เหมือนจึงมีอยู่ตรงนี้ซึ่งเป็นภาพสะท้อนว่าน่าจะเป็นปัญหาหลักคือความไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นที่ไม่เหมือนกับสึนามิค่ะ
คืออย่างอย่างสึนามิก็พอเกิดแผ่นแผ่นดินไหว
ค่ะ
มันก็พอที่จะคาดการได้ว่าอาจจะมีคลื่นสูงเท่าไหร่วิ่งไปถึงชายฝั่ง
ใช่ค่ะ อ่าค่ะ
ภายในระยะเวลาเท่าไหร่
ใช่ค่ะ
คือรู้แหละว่าต้องต้องอพยพแต่พอบอกเป็นน้ำฝนตกหนักถึงหนักมาก
ต้องมีอย่างนี้แน่นอนนะ ค่ะแล้วมันก็ไม่รู้ด้วยนะ
ไม่เข้าใจว่ามันแปลว่าต้องอพยพหรือเปล่า
ใช่ ใช่แล้วมันก็ตกตรงโน้นตกตรงนี้แล้วไงอ่ะอยู่ไกลจากเรา หลายคนที่อยู่ในหาดใหญ่อาจจะไม่เข้าใจว่าตัวเองเนี่ยเรานี่เพิ่งเห็นแผนที่นะคะ โอ้หาดใหญ่มันเป็นที่รองรับน้ำมาจาก
ทุกเขาเลย
ทุกทิศเลยอ่ะแล้วก็ขาออกมันจะมีตัวขวางเนี่ยเนี่ยนี่คือสิ่งที่ ประชาชนอาจจะไม่รู้เลยไม่เข้าใจฟังแล้วก็ไม่รู้เรื่องว่าต้องทำอะไรค่ะ
ฉะนั้นอันนี้คือก่อนเกิดเหตุ
ใช่ค่ะ
ที่การพยากรณ์การแจ้งเตือนมันต้องมีความชัดเจนเราเราอาจจะขาด
หรือความเข้าใจง่ายๆ
ข้อมูลคุณหมอยกตัวอย่างได้ไหมเช่นว่าจะทำยังไงให้เขาเข้าใจง่ายว่าสื่อสารกันเป็นภาษาที่คนทั่วไปรู้ว่าต้องปฏิบัติตัวยังไง
เออคือต้องพูดเป็นภาษามนุษย์อ่ะอ่าไม่ใช่พูดว่าฝนจะตกหนักเท่านี้เท่านี้นะฝนจะมาเทือกเขา บางคนไม่รู้จักสันกลาคีรีอยู่ทางไหนไม่รู้เรื่องเลยบอกเลยว่าจะมีโอกาสความน้ำท่วมหนักสูงขนาดนี้ต้องอพยพอย่างนี้อย่างนี้ก็ว่าไปถูกไหมคะแต่ว่าอย่างที่บอกอ่ะเออทำไมตั้งแต่
เส้นทางน้ำไม่รู้อืม
local เลยคือนายกนายกอะไรกันไม่รู้เทศมนตรีเลยนะคะ ก็เชื่อว่าแกก็ฟังไม่เข้าใจ ถูกไหมคะเพราะฉะนั้นสื่อสารนะต้องชัดเลยว่าจะเกิดอะไรขึ้นควรทำอย่างไรควรระวังให้เฝ้าดูอะไร ในหลายที่ เขาบอกให้เฝ้าดูฝนนะ ถ้าเมื่อไหร่ฝนเกินหนึ่งร้อยยี่สิบคุณเตรียมเลยอย่างเงี้ยครั้งนี้ขึ้นไปต้องหกร้อยเนี่ย
อืม
เนี่ย
มันก็ชัดอยู่แล้วตัวเลขมันก็รู้อยู่แล้ว
แต่ไม่มีใครพูดเนี่ยค่ะว่าเฝ้านะฝนจะขึ้นหกร้อยแล้วเราก็ไม่รู้ว่าขณะที่ฝนตกขนาดเนี้ยกี่ร้อยแล้วมันไม่มีใครออกข่าวอะค่ะ ถึงแม้เวลาเราอยู่ในภาคในพื้นที่เลยเราก็ไม่รู้ว่าขนาดนี้เทียบเท่ากับกี่มิลลิเมตรไม่รู้รู้แต่ว่าหนัก
อืมฉะนั้นก็ต้องต้องปรับวิธีการสื่อสาร
ใช่ค่ะ
ในแง่ความเข้าใจของคนที่อยู่ในพื้นที่แหละครับคุณหมอมันมีความจำเป็นมากน้อยแค่ไหนอะถ้าเทียบกับเรื่องสึนามิเนี่ยคนชายฝั่งก็ไม่เคยรู้จักสึนามิใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
พอวันหนึ่งพอเขารู้จักเอ้ยถ้ามีคำเตือนแบบนี้เขาเคยเห็นแล้วนะ
ค่ะ
มันต้องไปนะ
ค่ะ
ที่หาดใหญ่จริงๆก็คุ้นเคยกับเรื่องน้ำท่วม มาอยู่เป็นระยะนะต้องเพิ่มความเข้าใจยังไงในแง่ของประชาชน
ในการทำความเข้าใจเนี่ยเอาแบบทั่วไปก่อนนะคะ มนุษย์ต้องรู้ว่าโลกเปลี่ยน โลกเปลี่ยนแล้วมันจะต้องเกิดการกระทบอะไรบ้างยกตัวอย่างอย่างเช่นทุกคนที่นั่งอยู่ในประเทศไทยเนี่ย รู้ไหมว่าน้ำแข็งมันละลายทั่วโลกอะละลายจนกระทั่งเราเจอศพที่หายไปแปดสิบปีที่แล้ว หายไปแปดสิบปีที่แล้ว แปลว่าอะไรก็น้ำก็มาอยู่ในทะเลแล้วน้ำก็จะวนขึ้นก็แปลว่าอันตรายจากน้ำเนี่ยมันจะมีภัยพิบัติจากน้ำสิ่งนี้เป็นความรู้ทั่วไปที่ประชาชนไม่น่าจะเข้าใจทุกคน อันที่สองก็คือทำความรู้จักพื้นที่ตัวเองค่ะ ว่าพื้นที่ตัวเองจะมีความเสี่ยงอย่างไรพื้นที่แอ่งกระทะทุกที่เนี่ยต้องระวังเพราะว่า ในสองปีนี้เรามีสิ่งใหม่เกิดขึ้นคือเรนบอม มันพอมันบอมตู้มลงมาเนี่ยเราไม่รู้มันจะบอมตรงไหนตรงนี้ใครก็พยากรณ์ไม่ได้ พื้นที่แอ่งกระทะจะน่ากลัวเราก็จะได้เตรียมพร้อมใช่ไหมคะนั่นก็เป็นอันที่สองแล้วก็อย่างที่สามก็คงจะต้องเหมือนกับดูหน่วยงานนะคะ หน่วยงานที่รับผิดชอบที่ว่า เราเลือกเข้ามาแล้วเขาเขาเรียกเขาเข้าใจพื้นที่เขาเตรียมพร้อมขนาดไหน สิ่งหนึ่งที่มันไม่เกิดในครั้งนี้นะคะหรืออาจจะเกิดแล้วก็ไม่รู้เราเห็นมาอันนึงน้ำมันเห็นไหมน้ำมันมันลอย เราปล่อยชุมชนเนี่ยให้มีสารอันตรายเข้ามาอยู่ในชุมชนไอ้นี่ก็ไม่ได้เพราะว่าถ้าเกิดภัยหรือเรียกภัยพิบัติขึ้นมายุ่งเหมือนปีห้าสี่อะค่ะ
ครับ
อยุธยาจะมีไซยาไนด์
อืม
แล้วเขาก็จะกลัวมากว่าไอ้ไซยาไนด์ตัวเนี้ยมันจะลงมาเป็นไซยาไนด์ในอุตสาหกรรม เหล่านี้คือความเข้าใจพื้นที่ตัวเองว่าเตรียมพร้อมมีอันตรายอะไรอย่างไรมากน้อยแค่ไหนความเสี่ยง
ฉะนั้นสองส่วนก็รัฐก็ต้องทำความเข้าใจเรื่องข้อมูลให้ชัดเจนเตือนให้ชัดเจนประชาชนก็ต้องทำความเข้าใจพื้นที่ของตัวเองด้วยจะคาดหวังรอแค่คำเตือนของรัฐอย่างเดียวก็ก็อย่างที่เห็นนะมันก็เกิดขึ้นเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ ก็ต้องทำความเข้าใจ ใช่ ใช่ค่ะ
หรือถ้ารัฐเตือนอย่างดีแล้วถ้าประชาชนไม่ปฏิบัติตามก็อาจจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ได้เช่นเดียวกัน
ใช่ค่ะแต่ว่าสิ่งที่รัฐปฏิเสธไม่ได้ก็คือว่าและครั้งนี้ก็ยังเหมือนครั้งที่แล้วก็คือรัฐเข้าไม่ทัน รัฐก็ยังช้ายังหาเรือไม่ได้ยังอะไรไม่ได้ไม่มี Data ว่า ตำแหน่งใดน้ำลึกที่สุดอะไรประมาณนี้ที่เขาจริงๆเรื่อง Big Data เนี่ยได้เคยคุยกันตั้งแต่ตอนรัฐบาลประยุทธ์อะค่ะ รัฐบาลคุณประยุทธ์ แต่ปัญหาใหญ่คือ Big Data ที่ว่านี่คือข้อมูลทุกเรื่องนะ เรื่องฝนเรื่องคดีเรื่องทุกอย่างเนี่ย ปัญหาคือมันทำไม่ได้เนื่องจากมันไม่แชร์ ถึงเวลาจะไม่ยอมแชร์คือหน่วยต่างๆหน่วยต่างหวงทำนองเดียวกันเหมือนกันค่ะ
เรื่องน้ำนี่ก็เหมือนกัน
ใช่แล้วก็รวมทั้ง ข้อมูลพื้นฐานของของของท้องที่ว่า
ครับ
ซอยไหนเป็นยังไงซอยตันมีคนแก่อยู่ตรงไหนมีอย่างนั้นอยู่ตรงนี้ ใครเป็นจุดเสี่ยงไอ้ตรงนี้อาจจะเป็นเรื่องสาธารณสุข